ทางด้านของศูนย์อนามัยที่หนึ่งค่ะก็ได้มีการจัดมหกรรมก้าวท้าใจ season สองนะคะถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อที่จะต้านภัยโควิด สิบเก้า ซึ่งเขตสุขภาพที่หนึ่งเองค่ะก็มีการส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพดีจะได้มีภูมิต้านทานป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยค่ะได้มีการจัดกิจกรรมก้าวท้าใจ season สองถือเป็นการต้านภัยโควิด สิบเก้า นะคะโดยจัดขึ้นที่โรงแรม The Impress อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะโดยมีนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานงานในครั้งนี้ท่านก็เปิดงานนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเป็นการเปิดมหกรรมก้าวท้าใจ season สองต้านภัยโควิด สิบเก้า พร้อมกันทั่วประเทศเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ด้วยตนเองภายใต้สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และเตรียมพร้อมสู่ชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal นะคะ
ครับ
ของการออกกำลังกายโดยรูปแบบกิจการกิจกรรมออกกำลังกายที่หลากหลายและท้าทายค่ะอย่างเช่นการวิ่งการปั่นจักรยานหรือว่า
ครับ อืม
weight training aerobic dance หรือว่าคีตะมวยไทยหลากหลายจริงๆค่ะ
ครับ ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อสุขภาพของเราครับ โดยมีการจัดแคมเปญพิชิต หกสิบ วัน หกพัน แคลอรี่นะครับ ซึ่งก็เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายทุกที่ทุกเวลา เพียงแอดไลน์นะครับ ก้าวท้าใจ เอส เอส ทู เพื่อสมัครแล้วก็บันทึกสะสมการออกกำลังกาย โดยส่งข้อมูลสะสมระยะทางระยะเวลาในแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ซึ่งระบบจะทำการบันทึกแล้วก็ประมวลผล พร้อมประเมินดัชนีมวลกาย ให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพร่างกายของแต่ละบุคคล มีการสะสมแต้มด้วยนะครับ สำหรับช่วงเวลาการดำเนินกิจกรรมก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็สะสมระยะทางระยะเวลาจริงๆเนี่ย หนึ่งกรกฎาคมจนถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ครับ รวมทั้งหมด หกสิบ วันด้วยกันครับ
ทุกท่านนะคะได้ให้ความสนใจในการออกกำลังกายร่วมกันค่ะ โดยท่านสามารถลงทะเบียนผ่านไลน์แอปพลิเคชันก้าวท้าใจ season สอง โดยเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
เขาจะมีการประกาศผลและก็มอบรางวัลในเดือนกันยายนนี้นะครับ